อ้าวครับก็สวัสดีนะครับนะพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่บ่ายนี้นะเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านนะครับมาชมการอัปเดตนะฮะนะการทำโครงเหล็ก หลังคามุงสแลนนะครับเอาไว้สลับในส่วนของการจัดงานสงกรานต์เมืองไชยบุรีนะครับ นะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ห้านะครับวันที่ห้าวันพฤหัสบดีนะเวลาที่ทำคลิปอยู่นี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงกว่านะครับ นะเป็นภาพของทีมงานนะครับช่างอึ่งนะแล้วก็คุณพี่นิพนธ์นะฮะนะที่รับผิดชอบในส่วนของการทำ โครงสแลนนะครับ นะนะเพราะว่าปัญหาอุปสรรคของเราในส่วนของการจัดงานนะครับทุกปีเราใช้เต็นท์นะครับ นะบวกกับอากาศร้อนๆนะมันมันไม่ไหวนะครับนะเพราะว่าเต็นท์กับ แดดเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับเตาอบเลยนะครับนะเราเองก็เลยเปลี่ยนแนวคิด นะครับนะซึ่งก็อาจจะใช้โครงเหล็ก นะครับสูงประมาณสามเมตรนะครับนี่นะฮะอ่าเราก็จะยกขึ้นนะตอนนี้ช่างกำลังประกอบอยู่นะครับนะเอามาประกอบหน้างานให้เห็นนะครับนี่คือสถานที่จริงนะครับ นะนี่ก็คือบริเวณวัดกลางนะครับแล้วก็จุดที่เรา นำมาประกอบนี่ก็คือจุดจริงนะครับ นะสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่เราจะ มาจัดงานนะครับนะวันนี้แอดมินพาทุกท่านมาชมความพร้อมของสถานที่กันก่อนนะยังไงพี่น้องชาวเมืองไชยบุรีนะครับนะหรือว่าแขกบ้านแขกเมืองที่อยากจะมา ร่วมกิจกรรมงานวันผู้สูงอายุแล้วก็มหาสงกรานต์ของพี่น้องชาว เมืองไชยบุรีนะครับคอนเซปต์งานเรามีสองส่วนนะครับ ช่วงเช้าเราก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมวันครอบครัววันผู้สูงอายุนะครับแล้วก็จะเป็นต้องใช้เต็นท์ตัวนี้แหละนะครับนี่นะฮะนะเดิมทีเรากางเต็นท์ยาวไปแบบนั้นเลยนะครับนะแล้วก็มีเวทีนะมันร้อนมากเลยนะครับนะเพราะว่าวันที่สิบสามวันที่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีแดดเยอะนะปีนี้เราก็เลยเปลี่ยนดูนะครับนี่ตอนนี้ทางช่างอึ่งนะครับก็กำลังประกอบนะครับนะเป็นโครงเหล็ก กว้างประมาณเก้าเมตรนะครับนะยาวก็ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับเดี๋ยวเราตั้งขึ้นนะก็จะเห็นภาพ นะฮะ หลังคาที่มุงด้วยสแลนนะครับนะเราเองก็ อยากจะให้แสงมันโปร่งนะครับนะฮะให้มันพลางแสงหน่อยๆนึงแต่ว่าไม่กันฝนนะพี่น้องนะถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ก็ตัวใครตัวมันแหละนะครับ นะนี่ก็คือบรรยากาศในการทำนะครับ นี่
เดี๋ยวว่าเอาไปซะ เอาตัวนั้นพี่ก่อนเลย
นะครับ
ตัวเรายุดตัวนี้ไปเลยนี่
นี่ทีมงานของเราก็มีสองคนนี่แหละนะครับ
ตัวเรายุดนี้ไป
นะมีคุณพี่นิพนธ์กับ ช่างอึ่งนะครับตอนนี้ก็ขมักเขม้นทำกันอยู่ นะลองประกอบดูนะครับว่าความแข็งแรงจะมีไหมหรือไม่ยังไงไอ้ที่ทำอยู่นี่คือทำเองนะครับนะต้องขอบคุณทีมงาน นะครับนะอบต.ไชยบุรีของเราทำได้ทุกอย่างนะครับ นะขอให้มีคอนเซปต์งานนะครับเราก็ช่วยกัน นะครับเรามีเวลาเตรียมงานอยู่ก็ไม่นานนะครับแต่ว่าก็กำลังจะทำนะครับแล้วก็ในส่วนของนู่นเลยนะครับนะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นท่ออยู่ตรงโน้นนะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะเป็นไฮไลท์ที่เราอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับนะมาร่วมกิจกรรม สงกรานต์ไชยบุรีนะครับวิถีวิถีเมืองเก่านะครับ นะซึ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะนี่เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะแล้วก็ขนานกันอยู่ นะในบริเวณถนน ริมโขงนะครับดูบรรยากาศครับโอ้โหนะสวยงาม นะท่านใดที่เคยมาเมืองไชยบุรีนะครับ นะถนนเส้นเลาะริมโขง อยู่ที่หน้าบริเวณวัดกลางนะครับนี่ ในสถานที่จัดงานของเราเห็นไหมครับ นะมีองค์พระใหญ่แล้วก็มีประวัติศาสตร์นะครับในส่วนที่จะให้พี่น้องนะครับมาเรียนรู้กันนะครับแล้วก็ปีนี้นะดอกจานดอกคูณเห็นไหมครับก็ ออกดอกแล้วนะสีเหลืองนะครับนะเป็นภาพบรรยากาศว่า หน้าร้อนนะครับเราก็จะมีงานสงกรานต์กันนะครับเห็นไหมแนวท่อนี้เราทำขึ้นมาใหม่แต่ว่าเราทำขึ้นมาเองนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ะเรายังไม่ลองเลยนะฮะโดยจะใช้ ปั๊มน้ำนะครับนะปั๊มน้ำจากน้ำโขงตอนนี้เรายังไม่ลองอะไรเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าออก ออกคอนเซปต์ของงานนะครับให้ออกมาเป็นถนน เขาเรียกว่าเป็นถนนที่ ใช้สลับนะให้พี่น้องมาเล่นสงกรานต์กันนะครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยวันงานจริงๆนะในช่วงหลังจากเสร็จพิธี นะในในช่วงเช้านะครับนะเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะเปิด มหรสพวงดนตรีนะครับเราก็จะเปิดนี่เลยนะนี่สองข้างนี่นะถ้าเป็นวันงานโอ้โหนะถ้าท่านใด นะมานะครับนี่นะจะต้องให้ได้เห็น อุโมงค์น้ำแน่นอนนะครับ นะเรียกได้ว่าอุโมงค์น้ำเนี่ยเรา เรียกได้ว่า รังสรรค์อยากให้มันเกิดขึ้นนะพี่น้องนะนี่เห็นไหมครับ นะโอ้โหนะเรียกได้ว่าอลังการนะครับนะคงจะคลายร้อนสำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวงาน นะไชยบุรีนะครับนะสงกรานต์ไชยบุรีนะครับนี่ นะโดยเราจะมี การผันน้ำขึ้นมาเห็นไหมครับแนวท่อดูแนวท่อนะ เห็นไหมครับ นี่นะทางเจ้าที่ของเรานะครับได้มีการจัดเตรียมเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอัปเดตให้เห็นกันเลยนะครับว่าเราตั้งใจนะที่อยากจะให้ มหาสงกรานต์ของเรานี่นะครับนะ จัดขึ้นมาแล้วก็มีอุโมงค์น้ำนะครับเห็นไหมลากยาวไปโน่นเลยนะครับนะเราจะวางปั๊มน้ำอยู่ตรงสถานีสูบน้ำนะครับ นะ นี่แล้วก็ผันแนว น้ำขึ้นมานะครับก็ลองดูกันก่อนนะครับว่าปั๊มน้ำเนี่ย หนึ่งตัวมันจะ มีแรงดันเพียงพอหรือไม่ยังไงนะครับเราเตรียมปั๊มเอาไว้สองตัวนะครับแล้วก็เราเองก็จะมีในส่วนของการเติมน้ำด้วยนะพี่น้องที่มาร่วมงานเนี่ยนอกจากจะเข้ามาไอ้ตรงบริเวณ ในส่วนของ อุโมงค์น้ำนะครับว่าอุโมงค์น้ำก็หมายความว่าน้ำเนี่ยก็จะอยู่ในแนวท่อ นะครับนี่แนวท่อนี้นะครับ อ่าแล้วก็อยู่ทางด้านล่างเราก็จะมีการเจาะรูนะครับนี่นะฮะนะเจาะรูทั้งสองทั้งสองแนวนะครับพอเราปั๊มน้ำขึ้นมาจากน้ำโขงน้ำเย็นๆนะน้ำสะอาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะน้ำโขงดูดินะครับ น้ำใสไหลเย็นเลยนะครับนี่ นะดูดขึ้นมาไม่อั้นนะครับนะขออย่างเดียวไฟอย่าดับก็พอแล้วนะครับนะก็จะเป็นอุโมงค์น้ำครับนะ เห็นทางทีมงานบอกว่าจะทำออกมาให้เป็นอุโมงค์น้ำนะครับมันก็จะนะสามารถที่ทำให้คนที่จะมาเล่นตรงนี้นะครับนะเย็นนะครับแล้วก็เราจะมีวงดนตรีนะเดี๋ยวเราจะตั้งไว้จุดนี้ครับพี่น้อง นะครับวงดนตรีของ iPhone Music นะนะฮะเราว่าจ้างมาแล้วนะครับนะก็จะมาขับกล่อม มอบความมาสนุกสนานให้กับทุกท่านเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ นะภาคเช้าเอาใจผู้สูงอายุภาคบ่ายเราก็จะเอาใจในส่วนของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับนี่อันนี้ก็คือบรรยากาศของทีมงานที่มาทำแต่เมื่อวานนี้นะครับ นี่อุปกรณ์ของเรานี่จัดเต็มนะครับเอามาให้ เพียงพอนะครับนะ ก็ลองมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะขึ้นหรือไม่ยังไงนะครับนี่นะนี่ตอนนี้เป็นปั๊มขนาดสามแรงนะครับนี่ก็คือ ทีมงานนะครับนี่นะนะถ้ามันไม่ขึ้นนี่ก็โยนลงน้ำเลยนะครับนี่นะ ดูนะครับมาลุ้นกันนะครับนะนี่ก็คือปั๊มของประปาตอนนี้หยิบยืมมาก่อนนะครับนะเพื่อที่จะนำมาใช้ นะหลักการก็คือจะผันน้ำจาก ปั๊มสถานีสูบน้ำนะครับ นะขึ้นมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน วันนี้คาดว่า จะลองน้ำใช่ไหมนี่ อ๋อพรุ่งนี้นะอ่ะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราตามมาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับนี่ก็คือคืออะไรเครื่องมือนะครับ เอาเอาเป็นว่าพี่น้อง ชาว เอฟ ซี นะครับนะวันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายนนะครับ นะมาเที่ยวสงกรานต์เมืองเก่านะครับนะปีนี้เราจัดเต็มนะครับมีอุโมงค์น้ำนะครับนะ ถนน สงกรานต์ไชยบุรีวิถีเมืองเก่านะครับเดี๋ยวเราจะมีชื่องานเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อุโมงค์น้ำที่เห็น จะสร้างความเย็นให้กับพี่น้องแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวยังไงมาติดตามแล้วก็มาชมกันนะครับนะสนุกสนานแน่นอนแล้วก็ยังมีนะครับในส่วนของการนมัสการองค์พระนะครับที่อยู่ทางด้านในนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็จะจัดซุ้มนะครับนะเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ไปสักการะนะครับสาธุนะครับนี่นะเป็นพระ เก่าแก่นะครับนะที่อยู่คู่วัดกลางนะครับเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมา เรียกว่าทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะมา ปูเสื่อปูอะไรด้วยนะครับนี่นะครับไม่มีคนดูแลนะแต่ว่ามันจะมีมูลขี้นกอะไรต่างๆเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันงานก็จะสะอาดนะครับแล้วก็เราก็จะมีนี่เลยนะครับในการห่มพระธาตุนะปีหนึ่งเราก็จะทำครั้งหนึ่งนะครับ นะพระธาตุไชยบุรีของเรานะอนาคตนะก็อาจจะมีการนมัสการองค์พระธาตุไชยบุรีนะครับนะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินของสำนักศิลปากรนะครับนี่ นะได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเรียบร้อยนะครับร้อยกว่าปีแล้วนะนะครับ นะเราเองก็ มาทำประโยชน์มาดูแลนะครับ นะช่วยช่วยกันนะครับนะมาตัดหญ้ามาอะไรบ้างเห็นไหมครับ นี่ก็คือทีมงานนะที่เรากำลังดำเนินการทำช่วยๆกันเห็นไหมครับตอนนี้กำลังตั้งขึ้นนะครับนะพอตั้งขึ้นความสูงมันก็จะสูงพอสมควรนะครับนี่ นะประมาณสามเมตรนะครับเราอยากจะให้เอ่อเรียกได้ว่ามันเกิดมีความโปร่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราปูหนึ่งชั้นเนี่ยนะมันจะ มันจะได้ไหมนะถ้าถ้ายังมีแสงลอดผ่านมากเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเป็นสองชั้นนะครับอันนี้คือมาทำหน้างานให้เห็นกันก่อนนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับพี่น้องนะครับ นะสงกรานต์ปีนี้นะ นะเราจัด ยิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่ สไตล์งานตำบลนะครับนะเราไม่เอาไปเปรียบเทียบกับงานระดับของอำเภอจังหวัดนะครับนี่ แต่ความจริงจังจริงใจที่เราอยากจะ ทำนะครับนะมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเฉพาะเต็นท์จุดนี้นะเราเองห่วงใยพี่น้องผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ในแนวนี้นะครับแนวนี้จะเป็นโรงทานนะครับทุกท่านนะอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับอยากจะสร้างอยากจะทำโรงทานนะเราเองก็ยังคาดหวังโรงทานของพี่น้องอยู่นะครับเดี๋ยวยังไง แอดมินจะ ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ นะเราจะมีการออก งานนะครับในวันที่สิบเอ็ดนะครับนี่ก็จะมีด้านหลังนี่ก็จะเป็นแนวนะฮะเป็นแนวเต็นท์ นี่นะฮะด้านนี้เลยนะเหตุที่ ไม่ไม่อยากจะกางเต็นท์นะครับนะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าก็เพราะว่ามันจะไม่ต้องบังลมนะครับแล้วก็ ถนนคนเดินของเราหรือว่าถนน การเล่นน้ำสงกรานต์นะครับเราก็อยากจะให้มันโปร่งโล่งนะครับนะเพื่อที่จะมีวิวสวยๆเห็นไหมครับ นี่นะฮะวิวเห็นชายหาดเห็นหาดทรายกว้างๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นี่ก็คือบรรยากาศในบริเวณงานนะครับ นี่ตอนนี้ทีมช่างนะก็ ดำเนินการ ประกอบอยู่นะครับ นี่คือเราต้องประกอบลอง อว่ามันมีความแข็งแรง หรือไม่ยังไงกันก่อนนะครับ อ่าก็ขอ อภัยนะขอ ในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับนะฮะดูความปลอดภัยของทีมงานด้วยนะครับนะเพราะว่าเรามา ร่วมพัฒนานะครับนะเรามาสืบสานตำนานเมืองไชยบุรีนะครับ นะก็ขอให้การจัดงานแล้วก็การจัดสถานที่รอดปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับ นะมีความสูงสามเมตรนะครับตามแบบ ช่องหนึ่งหกเมตรนะครับนี่ก็ช่องครึ่งนะก็เป็นเก้าเมตรครับนี่คือหน้ากว้างของเวทีนะครับ นะแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการประชุมนะครับ นะเดี๋ยวท่านคอยติดตามอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินถ้ามีโอกาสก็จะไลฟ์สดการประชุม เรื่องของการเตรียมงาน นะของทาง งาน สงกรานต์ด้วยนะครับ นะแล้วก็ จะได้มีรายละเอียดอะไรต่างๆเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามแล้วกันนะครับ
คันใดก็คือ คันใดก็เอาไว้ครึ่งมองครึ่งก็บ่ได้เลย
นี่นะครับทีมงานกำลังสูเหลกันอยู่ครับนี่ นี่ท่านผอ.กองช่าง เป็นไงครับค่าค่าไตเป็นไง ได้ตัวแดงๆไหม
ไม่ครับ
โอ้โชคดีเลยนะครับ อ่าไม่เหมือนผมนะตัวแดงลู่เลยครับ <laughs> โอเคนะครับ
ยิงจับขามึงให้มันช่วยอย่างบ่ได้ดอก
เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับนี่ก็คือเบื้องหลังนะพี่น้องสามารถดูดูได้นะครับเดี๋ยววันงานน่าจะอลังการ นะครับอลังการหมายความว่ามันจะไม่ร้อนเหมือนปีที่ผ่านมานะครับนี่ก็คือเบื้องหลังนะฮะเบื้องหลัง นะเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ เราจะถ่ายทอดให้ท่านได้เห็นทุกขั้นตอนในการทำนะครับทีมงานอบตของเราเต็มใจทำนะเพื่อพี่น้องเมืองไชยบุรีนะครับ นะวันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายน นะอย่าลืมนะครับมาเที่ยวงาน แล้วก็มาชม ในส่วนของกิจกรรม งานวันผู้สูงอายุแล้วก็มาสนุกสนานกับ อุโมงค์น้ำนะครับของพี่น้อง นะชาวเมืองไชยบุรีนะครับนี่ นะส่วนหนึ่งเห็นไหมอีกทีมหนึ่งก็ จะดูแลนะเกี่ยวกับเรื่องของ อุโมงค์น้ำนะครับนี่ ไปเดี๋ยวไปอัปเดตดูอุโมงค์น้ำกันนะครับ นี่ นะก็มีทีมงานกองช่างนะได้ออกมาดูครับ นะก็คิดว่ามันน่าจะฉีดนะครับนะได้ดีแน่นอนนะครับนะคาดหวังว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ท่านที่ผ่านไปผ่านมา ในช่วงนี้ก็ขออภัยนะครับแต่ว่า ซุ้มประตูของเราก็สูงอยู่พอสมควรนะรถสามารถลอดได้แต่ว่าวันงานนะเราจะขออนุญาตปิดนะครับ นะปิดสถานที่แห่งนี้นะนะขออนุญาตปิดถนนนะในช่วงวันงานที่สิบเอ็ดนะครับนี่จะขออนุญาตปิดถนนในช่วงนี้ก่อนนะเพื่อให้ไม่เกิดอันตรายนะครับ นะก็ขอแจ้งให้กับพี่น้องนะนะนี่ก็คือบรรยากาศในการ เตรียมงานนะครับ นะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ได้เห็นกันนะครับ นะเขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์แบบลูกทุ่งนะแต่ว่าก็จะใช้ได้หลายปีนะครับ นะว่าเราออกแบบออกมาเป็นข้อต่อนะเป็นเกลียวนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังไม่เจาะนะแล้วเราดู ดูก่อนนะครับว่าจะเจาะ ถี่จะเจาะห่างยังไงนะครับนะเป็นการลองผิดลองถูกนะครับ นี่ ก็ก็ความยาวประมาณกี่เมตรนี่ช่างนี่ ข้างละเท่าไหร่ กี่ท่อน
ข้างละสิบสองครับ
ข้างละสิบสองท่อนสิบสอง สี่ไปสี่สิบข้างละห้าสิบเมตรนะครับพี่น้องนะเท่ากับว่ามีความยาวประมาณห้าสิบเมตรแล้วกันอ่ะ นะในรัศมีห้าสิบเมตรนี้ใครเข้ามาต้องเปียกแน่นอนนะครับนะฉะนั้นแล้วท่านใดที่อยากจะเปียกแล้วก็อยากจะเย็น มาเต้นมาสนุกสนานได้นะครับนี่นะถนนเส้นนี้นะคงคงจะสร้างสีสันให้พี่น้องชาว เมืองไชยบุรีแล้วก็นักท่องเที่ยวแน่นอนเลยนะครับนะเดี๋ยวยังไงช่วย บอกต่อกันไปด้วยนะครับนะอุโมงค์น้ำที่อยู่ในเขตตำบลนะมีที่เดียวนี่แหละนะครับนะที่ทำนะนอกนั้นก็จะแหมนะท่านต้องไปเข้าไปถนนข้าวเหนียวข้าวสารนู่นแหละนะครับแต่ว่า ปีนี้นะอบต.ไชยบุรีจัดเต็มให้เลยพี่น้องลองดูนะครับนี่ นี่ก็คือซุ้มนะฮะนี่นะฮะที่ท่านใดเข้ามานี่ก็ต้องลอดผ่านซุ้มนี้แล้วก็มาสนุกตรงนี้นะครับนะวันงานนะเสียงเพลงโอ้โหนะนะมาจากนักร้องนักดนตรี iPhone Music คณะ นะอยู่ตรงนั้นนะฮะรับรองเลยนะครับนะถนนเส้นนี้น่าจะสนุกสนานแน่นอนนะครับยังไงพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าท่านอยากจะสนุกสนานนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามแล้วก็ บอกต่อกันไปด้วยนะครับว่าเรามีการจัดงานมหาสงกรานต์วิถีนะครับนะเมืองไชยบุรีนะครับวิถีเมืองเก่า นะยังไงก็ขอฝากแจ้งให้กับพี่น้องด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน นะครับให้เห็นบรรยากาศ เย็นๆนะครับนี่ ของวิว แม่น้ำโขงนะครับ นะในจุดที่เราจะมีการจัดงานนะครับนี่แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วกันนะครับนี่ โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ